พี่ม้าค่ะอัปเดตหน่อยชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขดีมากขอบพระคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วง
ครับ
เป็นแม่ค้าเต็มตัวค่ะแล้ว
หลัง
เออ
ก็เป็นนักธุรกิจ
อ่า
จริงๆพอเราเริ่มมาทำธุรกิจเต็มตัวแล้วก็มีเวลาให้กับในเรื่องของธุรกิจเต็มที่อย่างเงี้ยมันสนุกกว่าไหมคะแม่
ทุก
มันสนุกไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงกว่าเก่าอีกประมาณแบบว่าร้อยพันเท่า
อืม
เพราะว่าเราเป็นเจ้าของเลยเนาะ เราก็ต้องดูแลหมดทุกเรื่องราว
อืม
อย่างนี้ยังคิดถึงงานพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ม้า
ในวงการอะไรอย่างงี้ไหมพี่ม้า
พิธีกร
มีคนชอบถามว่าคิดถึงงานไหมดิฉันถามกลับก่อนคิดถึงฉันไหม
อืม
คิดถึงก็เรียกสิ จบ
อันนี้สมมติว่าถ้าวันหนึ่งกลับไปทำงานพิธีกรอีกแล้ว
เออ
จะกลับไปเหรอแก่ขนาดนี้
ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยพี่ม้า
อ๋อจริงอันที่จริงในธุรกิจเนี่ยฉันต้องทำสิคะให้เอาธุรกิจดิฉันไว้ก่อน
เออ
แต่ว่าเห็นว่า
ณตอนนี้มีคนติดต่อมาบ้างไหมคะงานในวงการ
โอ้ยไม่มี ใครจะกล้าเอาดิฉันไปออกโทรทัศน์ เนี่ยกล้าเหรอกันเนี่ย
มีแม่มี
มีไหมล่ะพี่ม้า
บ้าถามจริงไม่กลัวเหรอ
มีแฟน คลับแฟนคลับในไอจีก็ยังบอกยัง
ว่าแฟนคลับเออ
อ๋อแฟนคลับของดิฉันเนี่ย
ถามหายังอะไรอยู่ เออ
อยู่ใน IG เราคุยกันตลอดอยู่ในเพจแม่ม้ามาแล้วเราคุยกันอยู่กันตลอดเวลาเขาก็คิดถึงเขาก็จะเจอตรงนั้นในเฟซอะไรเราอยู่
เออ อืม อืม
เขาก็เข้าใจเขาก็ไป จะเอกับดิฉันในนั้น
ณตอนนี้ก็คือใช้คำพูดว่าแม่แบบไม่ได้อยู่ในวงการเลยได้ไหมคะแบบออกจากวงการเลยได้ไหม
ก็ได้สิจะว่าเลย
อืม
หายไปนานหรือยังแม่
ฉันไม่ได้เอาหน้าปะโทรทัศน์มาตั้ง3 ปีแล้ว
เออ
เออ
ตอนแรกๆที่เกิดเรื่องแม่ทำใจยอมรับกับเรื่องนี้ยังไง
มัน
ทำไมไม่ตอนแรกๆมาถามอ่ะ
ตอนนั้นไม่เจอแม่
มันต้องมาสิต้องมาถามสิทำไมไม่มาถามอ่ะตอนนั้นกลัวใช่ไหม
อา
แต่ตอนนี้ก็ทุก
เออ
<laughs> ตอนนี้ไม่กลัวเหรอ
อย่างลงตัว
ลงตัวแล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วใช่ไหมคุณแม่
ถามจริง
เออ
อ๋อหมายถึงว่าชีวิตดิฉันอะลงตัว
ใช่ชีวิตลงตัวแล้วเออ
มาก
มันเหมือน slow life กว่าเดิมไหมแบบได้ทำในสิ่งที่ตัว
ไม่ slow life เลยอ่ะโอ้โห
เอง
มัน
งานแบบ
หนักกว่าเดิม
เจ้าของอ่ะ
ค่ะ
เออ
ลองไปถามนายเธอสิ
เออ
ลองไปถามนายเธอสิ
อ่ะ
มันได้มีเวลากับชีวิตมากขึ้นใช่ไหมแม่
เออ
แต่ผลลัพธ์ก็ดีขึ้นใช่ไหมแม่
ผลลัพธ์ดีขึ้นมากเราทำงาน7
เออ
วันเลยนะเราหนักกว่าเดิม
ผลิตภัณฑ์ก็
ผลิต
คืออย่างนี้ผลิตภัณฑ์ดีมากเพราะ
พี่ม้า
อืม
ว่าได้รับการตอบรับดีมากเราเป็นของดีของ import เหมือนห่อหมกแม่ดิฉัน
ห่อหมกดีมาก อืม อ่า
ทำไมยังขายอยู่ได้ 3-40 ปีและขายดีทุกวันเพราะว่าสินค้ามันดีสินค้ามันขายตัวกันเอง วันหนึ่งดิฉันลุกขึ้นมาทำสินค้าของตัวเอง ดิฉันเอาสิ่งที่ดีที่สุดเพราะใช้มา15 ปี ดิฉันก็ติดต่อมาเลยจากต่างประเทศ
เออ
แล้วพอของดีแรกๆก็มาช่วยสนับสนุนด้วยความเห็นอกเห็นใจเดี๋ยวนี้ลูกค้าใน1 ปีเนี่ยสั่งกันแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเลย
อืม
ซึ่งสินค้าเราขายตัวมันเองอยู่แล้ว ซึ่งดีมาก
จริงๆเหมือนไม่ต้องไปจ้างใครมารีวิวเลยเขารีวิวปากต่อปากเองแม่รู้สึกไงเวลาเห็นเป็นผลลัพธ์
ของไม่ดีไม่ทำ ก็ดีนะมีความสุขมากเลยขอบคุณมากๆเลย
แม่อ่านหมดเลยไหม
อ่านที่ฉันอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ด้วย
ไม่หมูน้องเหรอ
อย่างนี้แม่จะต่อยอดอะไรเพิ่มไหมคะถ้าเราแบบลุยสายธุรกิจหลายๆอย่าง
อันนี้ก็พอแล้วนะเพราะว่าเศรษฐกิจณตอนนี้เราต้อง ดำเนินด้วยความระมัดระวัง
เอาสุดท้ายถ้าใครอยากจะติดตามผลงานแม่หรืออยากจะซื้อห่อหมกเม่เนี่ยซื้อได้ที่ไหนอะไร
โอ้ยห่อหมกเราขายอยู่ทุกวันอยู่วันพุธ
เควิเลจ
เพราะว่าแม่ขายอยู่ที่วงเวียนใหญ่ แต่ว่าวันพิเศษอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์จันทร์ตั้งแต่ 11 โมงแล้วก็อยู่ที่เควิลเลจ ดิฉันก็ไปขายเองโดย เป็นประจำ ส่วนเพจแม่ม้ามาแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์ ตอนประมาณทุ่มครึ่ง
ก็มาเม้าท์มอยกับแม่ได้
โอ้โหสนุก
ในเพจก็ได้ในไอจีก็ได้
สนุกเพราะว่าดิฉันน่ะทำเพจเนี่ย ในลักษณะของคนโทรทัศน์
อืม
ดิฉันมีโปรดิวเซอร์อยู่กับโทรทัศน์ เราทำงานโทรทัศน์กันมาก่อนดังนั้นเพจดิฉันเนี่ยมีคอนเทนต์ แต่ไม่ใช่บ้าๆบอๆนะก็เป็นเรื่องเป็นราว สนุกสนานว่ากันไปหลายคนชอบ
ก็คือจริงๆก็คือใช้แพลตฟอร์มออนไลน์แหละแต่ว่าทำในรูปแบบที่แม่เคยถนัดมาก่อน
ขนาด
ใช่ มันก็จะมีสีสันขึ้นขายของเราก็ไม่ได้ขายแต่ของเราก็จะบอกว่าของชิ้นนี้
เอามา
ถ้าดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยประวัติเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ไม่ ครับ
ที่มาแล้วพวกเครื่องเพชรเครื่องพลอยที่ทั้งหลายที่ขายนี่ก็แบบขายดีเหมือนกันเวลาชิ้นหลายหมื่นหลายแสนคนก็ F กัน
เออเอฟกันสนั่นค่ะ
เออ
อ่ะคือตอนนี้เหมือนพี่ม้าแบบแฮปปี้ธุรกิจการเงินการ
เออเออ
แฮปปี้ทุกอย่าง
งานอะไรอย่างนี้พี่ชีวิตทุกอย่างเนาะ
คือเหมือนเอาสิ่งที่เราชอบมาขายแฮปปี้สุด
เออ
ก็กว่าจะหาเจอก็ใช้เวลานานนะดิฉันก็เคยขาย
อืม
ยาสีฟันผงซักฟอกพูด3 ชั่วโมงขายได้ 300 บาท
เออ
แต่ขายเพชรนี่เลิศสุด
มันหาทางไปได้จนเจอคนเรามันก็จะต้องหาทางให้คือเราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะเป็นจังหวะที่ใช่แต่พอสุดท้ายเราก็คืออรนภาต้องเป็นเรื่องของความสวยงาม
เออ
อะไรก็ได้เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องประดับอะไรก็ได้เป็นเรื่องของความสวยงามมันจึงเหมาะกับดิฉัน
ไปแล้วไป อ่าโอเค
ไม่ใช่ของบริโภค <laughs> คือของกินเนี่ยคือแม่ทำไว้ดีแล้วเพราะมันอร่อยเข้าใจใช่ไหมฮะแต่แม่พวกผงซักฟอก
เออ
ฉันลุกฉันยังไม่ใช่แม่บ้านนะ
เออเออเออ
โอเค